ข่าวบัคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 11 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงซิลแวสสกิดผีเก็บฮอยลุนด์ไว้ใช้งานก่อนดีกว่าไหม เมื่องานนี้เมคเอลซิลแวสอดีตกองหลังของฝั่งแมนยูแนะนำสโมสรเก่าให้เก็บรัสซุสฮอยลุนเอาไว้ใช้งานดีกว่าแม้ว่าจะได้เบนจามินเชสโกเข้ามาเสริมคมในครั้งนี้ก็ตามทีโดยก่อนหน้าทีมชาติเดนมาร์กตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าผลงานอันน่าผิดหวังนับตั้งแต่ที่มาร่วมทีมและยิ่งการมาของเชสโก้ทำให้ข่าวเรื่องนี้ร้อนแรงขึ้นไปอีกนะฮะอย่างไรก็ตามในมุมมองของซิลแวสที่ว่าการเก็บฮอยลุนไว้กับทีมต่อไปจะส่งผลดีมากกว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นกองหน้าในแบบที่วิ่งเข้าใส่ในแนวรับคู่แข่งในครั้งนี้โดยมาคาร์ แรชฟอร์ดก็ย้ายออกไปแล้วและก่อนกองหน้าในทีมก็ไม่ค่อยจะมีด้วยโจชัวเซอร์ซีก็เป็นกองหน้าอีกแบบที่ไม่ค่อยวิ่งเข้าหาแนวรับสักเท่าไหร่นักซิลแวชได้กล่าวกับนักของฝั่งไฮเปอร์เขาเป็นนักเตะอีกแบบหนึ่งสำหรับบางเกมบางคู่ต่อสู้แต่เปล่าเลยนะคุณต้องการการแข่งขันต้องการคุณภาพดังนั้นผมจะไม่ได้ปล่อยลาสุดฮอยลุนออกไปแบบยืมตัวต่อให้เราได้เชสโก้มาก็ตามทีผมจะไม่ทำเด็ดขาดนะซิลแวชได้กล่าวเตือนโรเบนอาโมริมว่าอย่าพึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าแมนยูจะทำยังไงเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงขอเทียบสถิติบาเรบากับกาเซเบโรและก็อูกาสเต้มีจุดเด่นจุดด้อยด้านใดกันบ้างเมื่องานนี้เปรียบเทียบสถิติระหว่างคาร์ลอสบาเรบากับกาเซเบโรและก็มานิเอลอูกาสเต้ว่าจะมีจุดเด่นจุดด้อยด้านไหนกันบ้างและสิ่งที่แมนยูจะได้ประโยชน์หากได้แข้งจากไบรตันมาเสริมทัพในช่วงเสมอนี้โดยแมนยูเองกำลังแสดงความสนใจในการจะคว้าตัวคาร์ลอสบาเรบามิดฟิลด์ตัวรับจากไบรตันมาเสริมทัพในช่วงเสมอนี้หลังประสบความสำเร็จได้ตัวเบนจามินเชสโกจากทางด้านของแอร์บาเรซิกในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วอย่างไรก็ตามขุนพลนกตังนวลตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง104ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะฮะวันนั้นจึงเป็นนันนำสถิติส่วนตัวของบาเรบามาเทียบกับทั้งกาเซเมโรและก็อูกาเต้ตำแหน่งเดียวกันว่าปีศาจแดงเองนั้นควรจะทุ่มเงินในการคว้าตัวมากน้อยแค่ไหน โดยครั้งนี้คาร์ลอสบาเรบาในครั้งนี้นะฮะก็ลงสนามทั้งสิ้น34นัดสร้างโอกาสต่อเกมอยู่ที่ 0.7 จ่ายบอลขึ้นหน้า ในครั้งนี้ต่อเกมอยู่ที่ 10 นะฮะเปอร์เซ็นต์การเลี้ยงผ่านคู่แข่ง 62.26% การเข้าปะทะแย่งบอลสำเร็จ 6.8 ครั้งเปอร์เซ็นต์การชนะดวลตัวต่อตัว 54.61% ตัดบอล 1.6 ครั้งแย่งบอลคืน 6.7 ครั้งเสียบอลต่อเกม 9.2 ครั้งโดยกาเซมิโร่ลงสนามทั้งหมด 24 นัดสร้างโอกาสต่อเกม 1.4 จ่ายบอลขึ้นหน้าต่อเกม 18.9% เลี้ยงผ่านคู่แข่ง 50% การเข้าปะทะแย่งบอลสำเร็จต่อเกม 8.5% การชนะการดวลต่อตัว 62.2% ตัดบอล 0.9 แย่งบอลคืน 6.2 เสียบอลต่อเกมอยู่ที่ 14.2 ส่วนทางฝั่งมานูเอล กูกาสเต้ลงสนาม 29 ครั้ง สร้างโอกาสต่อเกม 0.5 จ่ายบอลขึ้นหน้าต่อเกม 9.5% ในการเลี้ยงผ่านคู่แข่ง 64.29% การเข้าปะทะแย่งบอลสำเร็จต่อเกม 7.4% การชนะดวลตัวต่อตัว 53.11% ตัดบอลอยู่ที่ 1.4 แย่งบอลคืน 6.2 เสียบอลต่อเกมอยู่ที่ 9.1 หากว่าดูในสิ่งด้านต่างๆแล้วนั้น คาร์ลอส บาเรบา ก็เป็นแข้งที่มีจุดเด่นในเรื่องของการตัดบอลที่จำนวน 1.6 ครั้งต่อเกม และก็สามารถแย่งบอลกลับคืนมาได้เฉลี่ยสูงถึง 6.7 ครั้งต่อเกม ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงกว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งกาเซมิโร่ อูกาเซ่ นอกจากนี้ยังคงมีสถิติในการตัดบอลและก็แย่งบอลคืนมาจากคู่แข่งที่สูงกว่าเดิมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะฮะจุดอ่อนของบาเรบาก็คือการเติมเกมรุก โดยเฉพาะการเชื่อมเกมและก็ขึ้นเกมรุกอย่างต่อเนื่อง แบบที่กองกลางยุคใหม่ที่ควรจะมีแน่นอนว่าหากว่าได้ตัวบาเรบาเข้ามาเสริมทัพจะทำให้พวกเขานั้นมีตัวตัดเกมพลังหนุ่มที่เรียกว่าขยันวิ่งไม่มีหมดนะฮะและเก็บจังหวะ2ได้ดีเหมาะเป็นตัวแทนระยะยาวของกาเซมิโร่และก็อาจจะเล่นคู่กับอูกาสเต้เพิ่มความหนักหน่วงในแดนกลางในครั้งนี้ให้กับทีมก็เป็นได้นะผมนี่นะฮะก็เป็นสถิติคร่าวๆนะผมของบาเรบาที่แมนยูนั้นกำลังเล็งไว้อยู่เป็นตัวตายตัวแทนของทางด้านของกาเซมิโร่นะฮะที่ใกล้จะหมดฐานแล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงจูเวนตุสผลักดันให้ย้ายทีมโดยคว้าตัวจาดอนซานโชการประชุมสำคัญกับแมนยูในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นโดยจูเวนตุสเองกำลังเดินหน้าในการยื่นข้อเสนออย่างจริงจังเพื่อที่จะเซ็นสัญญาจาดอนเดอะฟรีดอมจากแมนยูโดยการประชุมครั้งสำคัญคาดกันว่าจะเกิดขึ้นผ่านวิดีโอคอลระหว่างทั้งสองสโมสรในวันพุธที่ถึงนี้โดยตามการรายงานข่าวล่าสุดจากคณะของจานบริกาดิมาซิโอบอกว่าแมนยูเองนั้นพร้อมที่จะขายปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้ซึ่งดูเหมือนว่าจะปิดฉากชีวิตการค้าแข่งกันถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไปแล้วซานโชเซ็นสัญญาจากคณะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์มาอยู่กับแมนยูในปี 2021 ด้วยค่าตัวสูงถึง 85 ล้านยูโรท่ามกลางความคาดหวังสูงแต่ว่ากลับไม่สามารถจะสร้างผลงานในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ได้เลยหลังจากที่ 2 ฤดูกาลที่น่าผิดหวังเขาคนนี้ก็ถูกปล่อยยืมตัวไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้ก่อนจากนั้นจึงย้ายไปที่เชลซีซึ่งเขายิงได้เพียง 3 ประตูจากการลงเล่น 3 นัดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เมื่อฤดูกาลที่แล้วภายใต้การคุมทีมของเอนโช มาเรสกาอย่างไรก็ตามเชลซีก็ตัดสินใจไม่ให้เขาเล่นกับทีมถาวรในครั้งนี้โดยขณะที่จูเวนตุสได้เข้าสู่การแข่งขันอย่างจริงจังและยังคงต้องดูกันต่อไปว่าการเจรจาในวันพุธนี้นั้นจะนำไปสู่ข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายในการขอยืมตัวพร้อมเงื่อนไขในการซื้อขาดในครั้งนี้หรือไม่หรือว่าโอนย้ายซานโชแบบเต็มตัวไปยังเซเรียอาในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ยังไม่มีใครรู้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ จาดอนซานโชนะฮะหรือว่าจาดอนเดอะฟรีดอมเนี่ยยังไม่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหนดีซ้ายหรือขวาดียังไม่รู้ครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงงานนี้ดอนนารุม่ามาแรงจริงๆต้องการแมนยูอย่างมากเลยนะเมื่อจานลูจิดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะแสดงความปรารถนาที่จะย้ายไปที่แมนยูในครั้งนี้ให้จงได้ในช่วงการตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเสมอนี้นักข่าวอาคัน ฮันโดราได้รายงานข่าวออกมาในครั้งนี้โดยอย่างไรก็ตามนะผมสโมสรเองก็ของฝรั่งเศสก็เรียกร้องเงินอยู่ที่ประมาณราว 34.9 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อจะปล่อยตัวผู้รักษาประตูที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ โดยดอนนารุม่าเองซึ่งเป็นที่รู้จักจากผลงานอันโดดเด่นบนเวทีระดับนานาชาติและก็บทบาทสำคัญในการประสบความสำเร็จของ PSG ดูเหมือนว่าจะมุ่งมั่นที่จะแสวงหาความท้าทายใหม่ๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งแมนยูก็กำลังจะประเมินความเป็นไปได้ในขณะนี้ขณะที่การเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรคาดการณ์กันว่าจะเข้มข้นขึ้นไปอีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าต่อจากนี้อย่างแน่นอนนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรแต่ยังไงดอนนารุม่าถ้ามีโอกาสนะฮะเขาจะมาแมนยูอย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูถึงเวลาจะต้องลดส่วนเกินหลังจากที่สอยเชสโก้มาแล้วนะเมื่องานนี้แมนยูเองกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการขายผู้เล่นส่วนเกินหลังจากที่เซ็นสัญญากับเบนจามินเชสโก้เป็นศูนย์หน้าคนใหม่ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งเดอะสแตนดาร์ดสื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้นกำลังมุ่งเน้นไปที่การปล่อยผู้เล่นส่วนเกินออกจากทางทีมภายหลังจากที่การเซ็นสัญญาและก็เปิดตัวเชสโก้เป็นผู้เล่นหน้าใหม่และก็เป็นหนึ่งใน3ตัวรุกที่ย้ายเข้ามาใหม่มาร่วมกับทางของมาติอุสคุนยาและก็ไบรอันเอเมโมเป้าหมายของแมนยูก็คือการปล่อยตัวจาดอนซานโชอาเรอันโดกานาโชและก็แอนโทนี3ปีกส่วนเกินออกจากทางทีมแบบให้ได้ข้อตกลงที่น่าพึงพอใจในครั้งนี้มากที่สุดนะแต่ดูเหมือนว่าคนที่มีโอกาสในการย้ายออกก่อนเพื่อนก็คือบราซุสฮอยลุนส่วนหน้าทีมชาติเดนมาร์กโดยเอซีมิลานก็เปิดการเจรจาเพื่อจะคว้าตัวฮอยลุนอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้โดยบรอสโซเนลี่เองก็มีความพยายามที่จะยืมตัวพร้อมเงื่อนไขในการซื้อขาดแต่ว่าแมนยูจะยอมรับข้อตกลงก็ต่อเมื่อเปิดเป็นเงื่อนไขที่บังคับซื้อขาดตัวเลขมูลค่ารวมต้องไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ทางนี้ซานโชยังคงนะฮะได้รับความสนใจจากสโมสรเก่าอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กานาโชเองก็กำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการจากเชลซีส่วนแอนโทนีการละครเองนั้นก็ยังคงไม่หมดหวังที่จะย้ายกลับไปที่เรอัลเบติสกันอีกครั้งในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ